<laughs> ชีวิตของฉัน <laughs> ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่อะนะ เจอผู้หญิงแปลกประหลาด แถมมีลูกแปลกประหลาดอีก โคตรดื้อโคตรซนนิสัยก็ไม่ดี เฮ้ย แบบนี้ก็ต้องทำโทษสินะ วันนี้แหละฉันจะมาจับลูกสั่งสอนให้ลูกฉันเป็นคนดีให้ได้ ไม่ได้มาเกเรแบบนี้ เฮ้อในที่สุดมันก็ถึงวันนี้แล้วสินะ ที่เราจะทำการให้ลูกฉันจะเป็นคนดี ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ดีอย่างแม่ หรือเปล่าวะ เออ ทั้งคู่นั่นแหละ วันนี้เราจะทำการสั่งสอนลูกตัวชายตัวเอง โดยการที่จะทำสิ่งนี้ <laughs> มันคือมันคือคุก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 ไงล่ะ <laughs> วันนี้ฉันจะมาสร้างคุกให้ลูกอยู่ ฮ่าฮ่า คุกของคนจะเป็นยังไงอะนะ ต้องทำเล็กๆเลย นี่ไง นี่ไง แค่นี้แหละคุก เป็นไง นี่อ่ะลูกฉันต้องอยู่ในนี้ อืม แต่ก่อนอื่นต้องหลอกล่อลูกฉันให้มาที่นี่ก่อน ไม่งั้น จะไม่ติดกับ นี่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  เป็นนะ ขอทำเรียกเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ นี่ไง จอบ เดี๋ยวมันขุดดินข้างล่างได้ เพราะฉะนั้นแล้วขอเอาขุดนี่ อ่า แล้วก็ชึบชึบนี่ไง เป็นที่เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไง โอ้โห นี่อ่ะ แล้วก็ อย่างนี้ ในที่สุดฉันก็ทำ อุปกรณ์ทำคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือคุกของฉันในการที่สั่งสอน แล้วพวกนั้นเป็นอะไรกันน่ะ หลับกันหรือไง โอ้ย หลับกันหรือไงวันเนี้ย ไม่หัดตื่นทงตื่นสายบ้างเลยเออสายเฉย ไม่หัดตื่นทงตื่นเช้าบ้างเลย โอ้ย โอ้ย ต้องไปปลูกแล้ว เอาล่ะ ถึงแล้ว มา แล้ว รู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยอ่ะ ดูการกระทำของสองแม่ลูกสองคนนี้ดิ โอ้ย นอนกินบ้านกินเมืองอยู่นั่นแหละ ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย แบบนี้ต้องสั่งสอนแม่ด้วยดีไหมเนี่ยหึ เอาเป็นว่าวันนี้สั่งสอนลูกก่อนแล้วกัน เฮ้ ลูกตื่น ตื่นตื่นให้หมด เลิกนอนกันได้แล้วเฮ้ย นี่ทุบเตียงเลยไม่ต้องนอน วะ
บ้านไหนบ้านไหน พ่อโหดร้าย
เอ้ยร้องไห้ทำไมอ่ะ
พ่อแย่สุดเลยพ่อโหดร้าย
นี่เธอ
ว่าไง
ทำไมเธอเป็นคนสอนลูกให้เป็นคนขี้แงอย่างนี้เนี่ย
ไม่ลูกเราเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอะไรยังไงดูไงก็เป็นผู้ต้องเป็นผู้ชาย
ผู้หญิง ลูกน่ารักขนาดนี้
ผู้ชาย
เอ้ยแล้วนี่ทำลูกร้องไห้ไม่โหลูกหน่อยแล้วมันพูดอะไรเนี่ยฮะมาบ่นอะไรเนี่ยฮะ
อ่ะ เอาเป็นว่า วันนี้ เธอไปทำฟาร์มไปเดี๋ยวฉันจะดูลูกลูกสาวเองหรือลูกชายลูกชายหรือลูกสาวอะไม่รู้อะ ตั้งแต่มาก็คือไม่รู้เลยว่าน้องลูกฉันเป็นลูกสาวหรือลูกชายแต่ช่างเถอะเรื่องนี้มันไม่ได้สำคัญมากพอแต่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นชาวป่าต้องแข็งแกร่งแบบพ่อให้ได้เข้าใจไหมฮะ
ไม่เข้าใจหรือไม่อยากเป็น
หนูต้องเป็นงั้นส่วนเธอไปทำฟาร์มไปไปเลยไป
เออ ไม่ลูกเราต้องเป็นงอนคนอ่อนโยน
ไปทำงานเหรอฉันดูลูกเองวันนี้
ไม่ไม่ไว้ใจ
จะไปไม่ไป
ไม่ไว้ใจอ่ะ
ถ้าไม่ไปจะไม่คุยแล้วนะในวันนี้จะไม่นอนด้วยแล้วนะ
จะทำอะไรลูกหรือเปล่า
อืม ไม่มีแม่ช่วยแล้วไม่ต้องร้องไห้เลย ตามพ่อมา ตาม
พ่อโหดร้าย
โหดร้ายอะไรเมื่อวานทำอะไรพ่อเมื่อวานนี้
หนู หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
เดินไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นของเล่น
ของเล่นเหรอ
ใช่
ของเล่นอะไร
มันเป็นรู้จักเกมซ่อนแอบไหมอ่ะ
นั่นแหละ
ใช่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 
หนูก็แอบอะไรอ่ะไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ก็คือการแอบแล้วก็ให้พ่อตามหาไงให้หนูแอบแล้วพ่อจะตามหา
อ๋อ น่าสนุกจังเลยถ้าจะแล้วถ้าชนะได้อะไร
แล้วได้หรอถ้าได้พ่อจะให้ไม่ต้องทำงานทั้งวันเลยไง
ว้า
ดีไหมล่ะ
ว เล่นเลยดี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 
อ่าแต่ก่อนอื่นน่ะ พ่อขอเอาอุปกรณ์ของหนูทั้งหมดน่ะมาให้พ่อก่อน
อุปกรณ์เหรอ
ใช่ทั้งหมดเลยอย่ากักถ้ากัก
จะให้ยังไงอ่ะ
เก็บไว้ในกล่องในนี้ มา
เราจะไม่ทำงานแล้วเราจะไม่ทำงานแล้ว
ใช่ไม่ต้องทำงานเก็บของในกล่องทั้งหมดเลยเดี๋ยวพ่อดูแลอุปกรณ์ของหนูเอง
ได้เลย
เก็บยัง
ไปไปไป
เก็บหมดยังอืม แค่นี้ก็ติดกับฉันแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วจริงหรือเปล่า
หมดจริงเลยค้นตัวเลย
กระโดดกระโดดก่อนกระโดดก่อน
กระโดดกระโดด
โดดโดดโดดนี้โดดสูงสูงโดดสูงสูง
กระโดดกระโดด กระโดด
โดดโดด
กระโดด
ไม่มีของร่วงใช่ไหม
ไม่มีเรื่องใดๆเดิด
โอเคงั้นพ่อจะนับแล้วนะ
เดิดเดิด
เฮ้ย
ได้เลย
เฮ้ยที่นั่นถ้าถ้าแอบที่นั่นนี่ฉันน่าจะหาไม่เจอแน่ๆเลยอืม น่าจะหาไม่เจอ ถ้าแอบตรงนั้นน่าจะหาไม่เจอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตรงนู้น นับแล้วหนึ่ง
เออไปที่ไหนก็ได้ตรงนี้ดีกว่า
สอง สาม
ตรงนี้ดีกว่า
สี
เฮ้ยสองคนน่ะ
่ ทางโน้นทาง อะไร
ตรงนี้เนี่ย
มันมืดแล้วมาเล่นอะไรกัน
เล่นซ่อนแอบ
ไปนอน เล่นซ่อนแอบอะไรดึกดื่น
โอ้ยมาขัดอะไรตอนนี้เอ้ยแผลกำลังไปดิ
ก็ไปนอนก่อนก็ไปนอนก่อน
นอนก็นอน
อะไรอ่ะ
เออเออไปไปลูกไปนอนก่อนค่อยมาเล่น
งั้นหนูไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปแอบก็ได้ เฮ้ยจะมาขัดทำไมแผนการกำลังเริ่มได้สวยเลยเฮ้ย เฮ้ยฉันจะสั่งสอนลูกให้ได้ไอ้ลูกตัวแสบแบบนี้เป็นผู้ชายภาษาอะไรทำตัวงอแงเป็นเด็กผู้หญิงไปได้
ก็ลูกยังเด็กไหม
หรือว่าเป็นเด็กผู้หญิง ไม่หรอกเป็นเด็กผู้ชายฉันก็ไม่รู้ตั้งแต่มาตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใส่ใจเรื่องเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายเลย มานอน
ฮะ
แล้วก็ผ่านไปในวันต่อมา
อ่า
เอาล่ะมาต่อกันเรื่องเมื่อวาน
เล่นเล่นกันเล่นกันไปเล่นกัน
มาเล่นกันมาเล่นกันตามพ่อมา
แล้วเราหนูวิ่งเร็วมาก
วิ่งเลย วิ่งเร็วมากเลยวิ่งวู้ ตามพ่อให้ทันสิ
อันหนูจะพ่อไม่ทันพ่อวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ
อ้าวก็พ่อเป็นชาวป่าที่สุดแกร่งไง ลูกก็ต้องโตมาแข็งแรงแบบพ่อ
กี่โม
เฮ้ยทำงานไปเราอย่ามาอะไรมาก
อะไร
เอาล่ะเดี๋ยวพ่อจะแอบ
โอ๊ย
ฮะ
แตงโมอ่ะเอาแตงโมลูกๆ
โอ้ย
อ่ะหนูหิวหนูหิว
แป๊บหนึ่งสิทำมัน
โอ้ย
ทำมันในแตงโมก่อน
หนูหิวหนูหนูหิวข้าวแล้ว
เอาข้าวให้ลูกกินด้วย
อ่าได้แล้วเอากี่อันน่ะ
ข้าวเอาข้าวให้ลูกกินด้วย
ทำหมดเลย
โอ้ยเมื่อไหร่แผนการฉันจะได้เริ่มสักทีนะ
หนูหิวหนูหิว
อ่าได้แล้ว
หนูหิวแล้วหน่อยแล้วหนูหิว
เอาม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 าเอามาเอา นี่แตงโมไป
มันโดนได้ด้วยเหรอ
โยนไม่ได้มันโยนไม่ได้มาเอาในกล่องนี่กล่องนี้ นี่แล้วก็มาที่แตงโมแบ่งให้ลูกคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่ง
ไป เฮ้ยไปสักทีเหอะฉันจะได้สั่งสอนลูก
ทำไม
อะไรทำไรอ่ะ เฮ้ยเป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ ได้
ไม่เป็นไรวันนี้พ่อไม่โกรธพ่อใจดี
พอไม่ก่อนหนู
เย้
เอาล่ะมาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าอุ้ยที่นั่นนะโอ้โหถ้าที่นั่นใครแอบเนี่ยฉันน่าจะหาไม่เจอแน่ๆ
แปลก
อ้าว
เลย
วันนี้พ่อใจดีจังเลยเล่นเล่นเล่นเลยดีกว่า
อืม เล่นซ่อนแอบถ้าเกิดว่าหนูแอบพ่อได้พ่อจะไม่ให้หนูทำงานเลยวันนี้เลยทั้งวัน
ได้เลยได้เลยรับข้อเสนอ
โอเคงั้นพ่อจะนับแล้วนะ
มาเริ่มเลย
หนึ่ง
แล้วซ่อนเลยเล่นซ่อนเลย
สอง สามเฮ้ย
ฮะ ข้าจะไปหาอูดีกว่า
เอ้ยเอ้ยทางนั้นไม่ดีอันตรายทางนั้นมีนกไม่ดีไม่ดี
เหรอ
โอเคนับแล้วนะหนึ
ฉันจะไป่ซ่อนที่บ้านดีไหมนะ
ง สองเอ้ยไม่ดีไม่ดีทางนั้นนะแม่ทำงานอยู่นะแม่จับได้แม่เดี๋ยวแม่บอกทางว่าหนูอยู่ไหน
อ๋อ
หนึ่ง
งั้นเดี๋ยวก็มีแค่ทางเดียวแล้ว
สอง
ไปซ่อนใต้บ้านดีกว่า
เอ้ยไม่ดีไม่ดีทางนั้นมันอันตรายเกินไปเชื่อพ่อ
ทำไมเหรอ
สาม
งั้นซ่อนดีกว่า
สี่
ตอนนี้พ่อบอกว่าเป็นที่หาไม่เจอ ฉันก็ตรงนี้แหละ
ยอกยอกยอก นี่แน่
ว่าทำไม
เฮ้อ ติดกับพ่อแล้วสินะ เป็นอะไร โอ้โหโอ้โห นี่แหละนะ สิ่งที่ฉันอะเสียใจที่สุดการเป็นพ่อคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยลูกทั้งดื้อทั้งซน ทำตัวไม่ดีกับพ่อและแม่ เอาล่ะวันนี้พ่อจะกักบริเวณหนูหนูต้องอยู่ที่นี่ไปตลอด
ทำไมอ่ะ
ถ้าหนูไม่เลิกดื้อแล้วหนูไม่เข้าใจผิดหนูไม่ยอมรับผิด และหนูไม่สำนึกพ่อจะไม่มีวันปล่อยให้หนูออกจากที่นี่
หนูไม่เอาแล้วหนูทำแล้วหนูทำเองแล้วหนูไม่อยู่แล้วหนูกลัว
ไม่ ไม่เลยไม่รู้ไม่สนไม่อะไรทั้งนั้นฮึ อย่ามาเป็นเด็กไม่ดีก็ต้องโดนอย่างนี้แหละนะ เฮ้ยแล้วฉันก็ต้องมานั่งทุบ เฮ้ยร้องไห้ ถ้าไม่หยุดร้องไห้พ่อจะให้หนูอยู่คนเดียวตอนกลางคืนเลยนะ
พ่อใจร้าย
ผีสางนางไม้จะมาหลอกหนู นอนไปเลยตรงนั้นน่ะ นอนไป แล้วก็ต้องมาเคลียร์หินอันนี้ เอาล่ะตอนนี้ลูกฉันจะได้จะได้สำนึกสักที
ตรงนั้นเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรเฮ้ยจะปะปะปะเบก่อนเบก่อนหยุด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 
โอเค เป็นไงบ้าง
เธอจ๋า
จ๋า
ตอนเนี้ย ชาอาเขาอะไรวะตอนเนี้ยฉันน่ะนะดูแลลูกเป็นอย่างดีตามใจลูกอย่างด
ใช่เหรอีไหนอะลูกอยู่ไหน
เอ้ยไม่ไม่ไม่ดูแลลูกตอนนี้ตอนนี้ลูกกำลังสนุกอยู่อย่าไปเฮ้ย
ลูกอยู่ไหน
เปียกก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนดู ตอนนี้ฉันนะนะดูแลดูแลลูกเป็นอย่างดีลูกมีความสุขมากๆตอนนี้กำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่เลยสนุกกันสนานกันมากมายไม่มี
เฮ้ยเล่นด้วยดิ
ไม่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 ได้ไม่ได้มันเป็นมันเป็นการเล่นระหว่างพ่อและลูก เธอต้องไปทำงานก่อนตอนนี้ฉันเป็นพ่อที่ดีอยู่ตอนนี้
เหรอ ได้ยินเสียงใครซื้อน้ำมูลทางนู้น
เอ้ย เขาเป็นคนเราเป็นคนซื้อสมุกเองไปสมุกเอง
อะไร
เนี่ย อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะเอ้ยไม่มีอะไรไปกินเสียไม่ได้เสียงลูกอ่ะ
นั่นเสียงลูกนี่
โอ้ยได้ไม่ได้การละไม่ได้การละ เร็วรีบเร็วรีบไอ้นี่เธอทางนี้ทางนี้มีอะไรไม่รู้เนี่ยตามมาหน่อย
อะ อะอะไหนไหนไหน
ตามมาตามมา นี่นี่เธอเธอเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เธอด้วยตามมาตามมาเร็ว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 
ไหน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 ชอบเซอร์ไพรส์ชอบเซอร์ไพรส์
เร็ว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  ตามมาตามมา ดีนะ
ฮะ
เอ้ยเอ้ยจะไปทำไมมานี่ โอ้โชคดีจังอย่างน้อยดื้อไม่พอ แม่แม่และลูกมันก็โง่เหมือนกันนี่หว่า โง่หรือเปล่าเราอะ
ฮะ ฮะ
เราโง่ไหม
ไม่โง่นะฉลาด
เออว่ะ เขาอาจจะโง่เขาอาจจะไม่โง่กับคนอื่นก็ได้แต่เขาอาจจะโง่กับเราคนเดียวเพราะเขารักเราคีมิโนโตะอาตือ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 เอ้ยู
ไปละ ล ก ล ก ลูกอยู่ไหน
เอ้ย รอก่อน ลูกกำลัง
อะไร
ก็บอกอยู่ว่าลูกกำลังสนุกตามมาตามมาเลย
เอ้ยลูกเล่นคนเดียวน่ะ
เออเดี๋ยวฉันจะไปเล่นกับลูกแล้วเธอก็ไปนั่นน่ะเซอร์ไพรส์นี่ตามมามาดูเซอร์ไพรส์ ลืมเรื่องเซอร์ไพรส์หมดละอืมคิดไม่ออกอืม อ่าฮ่านี่ไงนิวรัสเซอร์ไพรส์อะไร นี่เธอ
ไม่
หลับตาก่อน
จ้า
ตามตามมา
ตามไปไหนอะ
ตามมาเดินมาดิเดินตามมาเดินตามมา
ตามไปไหนอะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตามเดินมาข้างหน้า นี่ ขอโทษนะทุกคนที่ฉันทำแบบนี้ ไม่อยากทำเลยจริงๆนะ แต่เพื่อลูกของเราให้เป็นเด็กดี เธอ
ลืมตาได้ยัง
อืมเธอ เงยหน้าขึ้น
ฮะ
อืม
แต่
เปิดความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นออร่าแห่งความรัก ใจเต้นตึกตักคล้ายว่ามันอยากให้เธอรู้ให้ได้
โอเคเรียบร้อย เฮ้ยที่เหลือไปดูลูกก่อนละกันเป็นไงบ้างว่าสับนึกหรือยังฮะ เฮ้ย โอ้โห
ขออีกได้หรือเปล่า
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มีครั้งเดียวไปทำงานก่อนเลย
ไม่เอา
จะไปทำไม่ทำถ้าไปทำเอางี้ได้เดี๋ยวคืนนี้ให้อีก
งั้นก็ตามอยู่อย่างนี้
แต่ไปทำงานก่อน
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เอาตอนนี้
งั้นไม่ให้นะ
งั้นก็ตายอยู่อย่างเงี้ย
พรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวคืนนี้สองครั้งเลยอ่ะ
โอ้สองครั้งเลย
อ่ะไม่ทำไม่เอาไม่เอาแล้วเออไม่เอาแล้วไม่เอาเลย
ยังยังตามอย่างเงี้ย
อ่ะตามไปเลยไม่งั้นไม่ตามไปก็ไม่ได้ทำอืม เอาดิ มันไม่สนใจอะไม่เอาไม่รับข้อเสนอไปนะ โอ้โหไปโอ้ไปทีเดียวโอ้ ไม่อยากทำแบบนี้เลยจริงๆนะทุกคนแต่มันจำเป็นนะทุกคน ตอนเนี้ยท้องฟ้า ซูมไปที่ท้องฟ้าตอนนี้ท้องฟ้ามันกำลังมืดและพอตกกลางคืนนะนะ ลูกฉันจะกลัวและก็สั่นกลัวจะได้รู้แห่งความการเป็นชาวป่าด้วย และอีกอย่างจะได้ไม่ดื้อกับพ่อแม่ เพื่อลูกพ่อทำได้ อะไร
เฮ้ย
ทำงานไป
เฮ้ย
อะไรเนี่ยมานี่มานี่ตามมามานี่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  ไปไปเลยไปทำงานกันไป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 เลยไปเลยไปเลย
เอาเอาเอาข้าวให้ลูก
เออให้เรียบร้อยแล้วเล่นกับลูกอยู่ไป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  จะไปไม่ไปงั้นไม่ไปไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว เฮ้ยน่ะ เอ้ยไปต้มทรายแบบนี้เนี่ยเฮ้ย ไปสักทีเถอะ เป็นไงบ้างทีเนี้ยสำนึกผิดหรือยัง โอ้โห ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ <laughs> ทุกคน การกระทำนี้ไม่เหมาะกับเยาวชน ห้ามทำตามเด็ดขาด <laughs> ในเมื่อลูกเป็นเด็กไม่ดี นี่ไง เจอซะ เจอยัง เออเป็นไงบ้าง ทีนี้ตื่นหรือยัง ลูก อ่าลูกตายแล้วไม่ พ่อขอโทษพ่อสิ่งที่พ่อทำไปอะนะ มันเป็นการที่พ่อหวังดีให้ลูกอ่ะไม่ดื้อกับพ่อและแม่อ่ะเออพ่อขอโทษอ่าลูกตายแล้ว
สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
ค่ะลูก ได้ ได้
เป็นไงบ้าง
ข้ารังแกหนู
พ่อไม่ได้รังแกหนูแต่พ่ออยากให้หนูเป็นคนดีไง
หนูเป็นคนดีแล้ว
หนูเป็นคนดีแล้วหนูจะมาถุยเม็ดเมล็ดแตงโมใส่หน้าพ่อทำไมมันมารยาทไม่ดีนะ
เพราะว่าพ่ออยากกินหนูเลยให้กิน
ไม่การกระทำแบบนั้นไม่ดี เข้าใจไหม
เข้าใจ
งั้นหนูก็อยู่คนเดียวไปถ้ายังไม่สำนึกพ่อไปละ หืม
หนูสำนึกแล้ว
สำนึกจริงอ่ะ
สำนึกจริง
เงยหน้าขึ้นมา พุ่ง <coughs> ถ้าสัญญากับพ่อได้ไหมว่าถ้าพ่อปล่อยตัวไปแล้วเนี่ย หนูจะเป็นคนดีสำหรับพ่อและแม่หืม
เข้าใจแล้ว
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
ไม่เข้าใจไปละ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไหนหนูอธิบายมาเลยเข้าใจยังไง ถ้า
เข้าใจว่า
อ่ะไม่บอกไปดีกว่า เร็วๆออกมา
เข้าใจว่าจะจะไม่ถุยเม็ดมันแตงโมใส่หน้าพ่อแล้ว
ไม่แล้วก็ไม่ดื้อกับพ่อและแม่ด้วย
จะไม่ซนต่อหน้าพ่อและแม่แล้ว
สัญญานะ เอาไม่ไม่สัญญาไปดีกว่า
สัญญาจ้า สัญญาใจ
โอเคเกี่ยวนิ้วก้อยเกี่ยวกันเกี่ยวก้อยสัญญาสำหรับชาวป่า
แต่ก็สัญญา
โอเค อ่ะไปะพ่อปล่อยหนูแล้วไปไปนอนกับพ่อกัน หวังว่าสิ่งที่ฉันสอนลูกไป จะเปลี่ยนนิสัยของลูกได้บ้างบ้างแล้วมั้งนะ เด็กก็คือเด็กพอเข้าใจอยู่ ชีวิตความเป็นพ่อนี่ลำบากจริงๆแต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกชาวป่าต้องทนเข้าใจไหม เฮ้ย
หนู
ลูกไม่เป็นไรไหม
หนู หนูโดนหนูโดนพ่อรังแกหนูขอเข้าขังหนูหมดเลย
ไหนบอกว่าเล่นกับลูก
เขาขังหนูแล้วเขาเอาน้ำมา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 เทใส่หัวหนูแล้วหนูหายใจไม่ออกเลยตาย
พ่อพ่อทำอะไรนะ
พ่อเอาน้ำมาเทใส่หัวหนู พ่อพ่อพ่อเอาหนูจมน้ำตาย
งั้นลูกไปนอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เคลียร์กับพ่อให้นะ
เข้าใจแล้ว
ไหนบอกว่าดูแลลูกไหนบอกว่าเล่นกับลูก
ขอโทษครับ
ทำอะไร
ขอโทษครับ
ไป ไปทำอะไรกับลูกไว้ไปทำอย่างนั้น ไป ไป ไม่ต้องกลับ
ครับ ครับเข้าเข้าใจแล้วครับ เลือดกระอักเลยไอ้ลูกเวรเอ้ยสิ่งที่พ่อสอนไปมันไม่มีอะไรอยู่ในสมองเลยใช่ปะ เอ้ย เอ้ย ที่หลังก็อย่าไปทำแบบนี้กับลูกนะทุกคน ไม่งั้นสภาพมันจะเป็นแบบที่เห็น
เข้าไป
ไม่เป็นไรหรอก
เข้าไป
แหกออกมาได้มีที่ขุดอยู่แล้ว <laughs> โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่เธอจะทำกับฉันแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
เออ
ฉันหวังดีนะ
หวังดีอะไร ทำลูกทำไม ลูกตายขึ้นมาทำไง
ไอ้ สุดท้ายก็จบแบบนี้อีกแล้ว โอ้ย ถ้าทุกคนนะนะชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เฟี้ยวพี่คิวพี่วิวกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะนะ พี่เฟี้ยวพี่วิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ตุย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 
เฮ้ย
ตุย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 
อ้า